ไม่ยอมก็แหลก กูรูอเมริกันฟันเปรี้ยง รัสเซียเหนือกว่านาโต้ทางอากาศ คาดยูเครนเละหลัง RF ปล่อยของหนัก ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐวิเคราะห์ว่ารัสเซียมีแสนยานุภาพเหนือกว่ายูเครนทางอากาศ และอาจจะเหนือกว่านาโต้ด้วย ขณะที่การป้องกันอากาศของเคียฟสะดุด เขาเชื่อว่ามอสโกอาจจะปลดปล่อยศักยภาพทางทหารอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในไม่ช้า วันที่ 7 พฤษภาคม 66 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และ Military Review รายงานว่าเดล บัคเนอร์ อดีตนายทหารเกษียณกองทัพสหรัฐวิเคราะห์ถึงบทบาทของกองทัพอากาศรัสเซียจะสร้างความหายนะให้กับชุดยานเกราะและทหารราบของยูเครน หากเคียฟเปิดฉากตอบโต้อย่างที่ประกาศไว้ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารคนสำคัญของสหรัฐกล่าวกับ Newsweek เกี่ยวกับปัญหาด้านอุปทานกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของเคียฟ ในขณะที่อีกคนปฏิเสธข้อกังวลด้านเทคนิค และโต้แย้งว่าขวัญกำลังใจของยูเครนจะเหนือกว่า บักเนอร์ฟันธงว่ารัสเซียมีความเหนือกว่าทางอากาศในระดับเกือบท่วมท้นที่พวกเขายังไม่ได้นำเข้ามาใช้ในสงคราม เจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐที่เกษียณแล้ว ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าบริษัท Global Guardian บริษัทความมั่นคงระหว่างประเทศ ให้สัมภาษณ์กับ Newsweek เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บักเนอร์กล่าวยืนยันว่าเครื่องบินขับไล่มิก 35 ซู 35 และซู 57 สามารถทำลายล้างการตอบโต้ได้ หากสามารถจับเกราะและเสาอากาศทหารราบได้ในที่โล่ง ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงทางยุทธวิธีจริงๆในพื้นที่สำหรับกองกำลังยูเครน หากพวกเขาไม่มีการป้องกันทางอากาศที่เหมาะสม และหากพวกเขาไม่มีการป้องกันทางอากาศหลายชั้นพอ Newsweek อธิบายว่า Russian Aerospace Force เป็นกองทัพอากาศที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก โดยมีเครื่องบินรบประมาณ 900 ลำ และเครื่องบินทิ้งระเบิด 120 ลำ บักเนอร์เชื่อว่ามอสโกมีกำลังสำรองทางอากาศจำนวนมากสำหรับความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านี้ แต่อาจจะส่งเครื่องบินอย่างน้อยบางส่วน เมื่อพบว่ากองกำลังยูเครนขาดระบบป้องกันภัยเพื่อการกำบังที่เพียงพอ อีกด้านหนึ่งนายพลนาวิกโยธินสหรัฐที่เกษียณแล้ว เช่นแฟรงค์ แมคเคนซี่มองโลกในแง่ดีกว่ามาก เกี่ยวกับโอกาสของยูเครน เพราะเชื่อว่ารัสเซียกระสุนใกล้หมด เขากล่าวว่าผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในแนวทางของรัสเซียต่อสงครามกลางอากาศในทันใด อดีตหัวหน้ากองบัญชาการกลางของสหรัฐ ผู้ดูแลการถอนตัวของอัฟกานิสถานในปี 2564 ขณะนี้ทำงานอยู่ที่สถาบันความมั่นคงแห่งชาติแห่งมหาวิทยาลัยเซาท์ฟลอริดา เขาแย้งว่ารัสเซียไม่มีของเหลืออยู่ในคลังมากนัก ในขณะที่ตะวันตกกำลังยุ่งอยู่กับการจัดหาอาวุธให้ยูเครน แมคเคนซี่กล่าวว่าหัวใจของคนที่ดำเนินการปฏิบัติการเหล่านั้นเป็นปัจจัยหนึ่งเขามองว่าชาวรัสเซียขาดความกระตือรือร้น ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถยืนหยัดได้นานที่สุด ใครมีใจสู้มากกว่ากัน แม้แต่ในเรื่องทางเทคนิคอย่างเช่นการป้องกันภัยทางอากาศและการสงครามทางอากาศ ด้านมาร์ค แดนเคียน จากศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์และการศึกษาระหว่างประเทศหรือ CSIS ตั้งข้อสังเกตว่าเคียฟกำลังเปลี่ยนทิศทางการป้องกันทางอากาศไปยังหน่วยแนวหน้าจากเมืองและโครงสร้างทางพื้นฐาน เขาบอกกับ Newsweek ว่ากองทัพอากาศรัสเซียไม่ชอบความเสี่ยง และเขาไม่ได้คาดหวังที่จะร่อนเร่บนท้องฟ้ายูเครน แต่หากการป้องกันทางอากาศของยูเครนยังคงแย่ลง รัสเซียก็จะก้าวร้าวมากขึ้น แคนเคียนกล่าวเสริมว่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา การบินทางยุทธวิธีของรัสเซียก็ได้เริ่มทิ้งระเบิดเป้าหมายของยูเครนใกล้กับแนวหน้าด้วยระเบิดล่อน FAB 500 ที่อัปเกรดแล้ว โดยแทบไม่มีการต่อต้านได้เลยโฆษกทัพอากาศยูเครนพันเอกยูรีอิกแนตกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารว่าเคียฟไม่มีอำนาจที่จะหยุดระเบิดของรัสเซีย และร้องขอให้สหรัฐและพันธมิตรส่งเครื่องบินรบ F-16 มาให้ หวังจะพลิกเกมรบนักวิเคราะห์ฝั่งอเมริกาก็ว่ากันไป บ้างก็เชื่อว่าแสนยานุภาพทางอากาศรัสเซียเหนือชั้นบ้าง ยังเชื่อว่ารัสเซียอาวุธใกล้หมด รัสเซียไม่สนอะไร ใช้ปฏิบัติการเชิงรุกแสดงให้ดูว่าของจริงเป็นแบบไหน กลางดึกเมื่อคืนมีรายงานการโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกแนวหลังของยูเครน โดยใช้โดรนพลีชีพโจมตี ผลงานจิเรเนียมถล่มคลังกระสุนของระบอบการปกครองเคียฟในดนีโปรเปตอฟและภูมิภาคดนีโปรเปตอฟหลายรอบ ตามข้อมูลล่าสุดความพ่ายแพ้ของเคียฟได้เกิดขึ้นอีกครั้งในสถานที่พักของบุคลากรของข้าศึก รวมถึงทหารรับจ้างที่เรียกว่าผู้คุ้มกันที่รุกล้ำ เช่นเดียวกับโรงปฏิบัติงานสำหรับการผลิตอาวุธด้วย การมาถึงที่มีประสิทธิภาพยังถูกบันทึกในพื้นที่ที่อยู่ติดกับสายการติดต่อ ดังนั้นกองทหารรัสเซียจึงใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายของศัตรูในเมืองดุสคอฟกาทางตะวันตกของโดเนตในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการถ่ายโอนบุคลากรและยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพยูเครน และกองกำลังอาซอฟไปยังเมืองนี้อย่างแข็งขัน อันเป็นผลมาจากการถล่มครั้งใหญ่หลายครั้งทำให้เกิดไฟขนาดใหญ่บดขยี้คลังกระสุน ฝ่ายยูเครนยังประสบความสูญเสียในดุสคอฟกาการโจมตีคลังทหารและจุดส่งกองทหารของศัตรูเกิดขึ้นแทบทุกวัน จนถึงขณะนี้ยูเครนกำลังพยายามคำนวณความเสียหายจากการโจมตีคลังกระสุนในเมืองปัฟโลกราดก่อนหน้านี้มีข้อมูลปรากฏว่าเกิดปล่องไฟที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย 60 เมตร และมีความลึกอย่างน้อย 8 เมตร ก่อตัวขึ้นที่จุดระเบิดของคลังกระสุนในเมืองนี้ของภูมิภาคดนีโปรเปตอฟ นั่นแสดงฤทธิเดชของระเบิดร่อนที่รัสเซียจัดให้ด้วยฝีมือของ Aero Force รัสเซีย